สวัสดีครับ แฟนเพจ แม่นจักรพันธ์ หมอลำขวัญใจแฟนๆครับทุกคน เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์ให้แม่นะครับผม ไปเติมลมรถอยู่ ไปเติมลมรถ แม่น เออ เขาว่าอั่น เขาสิมาเบิ่ง ก็สิว่ามันใกล้ฮอดแล้วติ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่น้อง ป๊าด หน้าสมสดคักแน่แท้ <laughs> ฟิลตอกฟิลเตอร์ก็บ่มีเลยจักอย่าง สวัสดีพี่รวยครับ คุณมาอุไรรัมย์เป็นพี่น้อยบ่นี่ ทักทายเด้อครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แก้วครับ เข้ามาแล้วฝากแชร์นะครับ ฝากแชร์นะครับ ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับหัวหน้าแมนคนเก่ง ฟุกฟุก ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ศิลปินพากันทยอยกันเข้าบ้านพักครับพี่น้อง แตกซัวสวดอยู่ในครัวพุ่นเดี๋ยวนี้พากันเฮ็ดกับข้าว จั่งว่าดีให้บ่ได้จ้างแม่ครัวยาก พากันเฮ็ดกับข้าวช่วยกัน วันที่ 13 สิฮอดนี้ครับพี่น้องมีกลุ่มปิดไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผ่านเพจหมอลำขวัญใจแฟนๆครับพี่น้องบัตรราคา 109 บาทครับศิลปินรับเชิญหัวหน้านกพงศกรจากหมอลำเสียงวิหกครับมื้อนั้นสิมามอบความสุขเสิร์ฟความสุขให้กับพี่กับน้อง แชร์แล้วค่ะขอค่าน้ำมันโอ้ยผ่านอยู่ไกล อยู่ไกลกว่าหมู่น่ะมาฮอดที่หลังหมู่นี่ เขามาหมดแล้วเดะ เบลลลิตา มาเบิ่งเอาเพื่อนเธอแน่นอนนั่นอยู่ในออฟฟิศนี่ ทักทายเด้อพี่น้องโอ้ยยุง เอ้ยยุงตัวบักใหญ่ แต่จะพาให้เบิ่งบรรยากาศนะครับกับ น้องๆน้องๆพี่ๆสมาชิกศิลปินพากันเฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวจั่งว่ากล้องคือสดคักแท้พี่รวย ตัวจริงคือขาวเฮ็ดอ่องตองอยู่กล้องคือซังทำร้ายข้อยแท้ <laughs> แม่แชร์แล้วครับขอบคุณครับแชร์ให้แล้วเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมป๊าดมันคือเป็นตาแซ่บแท้ แม่ค้าตำบักหุ่งมาเอง แต่จะพาไปเบิ้งพี่น้องกดแชร์ครับเบิ้งบรรยากาศครับ อันนี้บรรยากาศบ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ เอาบางหนึ่งก็เห็นร้องเพลงบามบามอยู่ในห้องคุณ ฮะ เหงาซะแล้วเพื่อนน่ะ
เหงาได้ขี่รถออกมาเล่นน้ำมู
เออ
หมู่เขาอยู่พี่เบิด
เออ
เงียนอยู่ผู้เดียวเว้ยเหงา ประตูก็บ่ได้ล็อก
<laughs>
ห้องก็บ่ได้ล็อก
ครับ
ถ้าป่านนี้ก็บ่มีผู้ใดไปหาอยู่
เอาเกตอันนี้เกน้อยไปหาอยู่
เจได้เกกบ
<laughs>
<laughs> โอ้นี่แหละหัวหน้าตัวข่อยออกมา
เอา จะบอกว่ามาหาเกน้อยไปนอนน้ำเนาะ
นี่ล่ะ บอกว่าเกหน่อยเกหน่อยมามีแตะเมกบ
เธอคิดไปเองมันบ่แม่นเจกบ
ลาเจ๊มากินส้มตำเจ๊
ผู้ใดกัน
มันมีอยู่
ครับใหญ่
ตำบักหุ่งพี่น้อง ไปยัง
มาจ้ามาส้มตำแซ่บๆแค่เห็นก็น้ำแตกแล้ว
ผู้ใดตำ น้ำลายแตก พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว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 เป็นยังนะ เดี๋ยวนะ อุ้มยังไปเนาะน่ะเนาะ โอ้ย ฮะ โอ้ อันกาว่าสิกินผู้เดียวติเบาหวานซอสนะแม่ ฮะ ตี ฝากไปยังต้องเอาไส้พุ่งแมงสั้น เออ ยอดชายวิโรจน์ อะไรนะสี่ วันที่3เจอกันครับเจอกันครับ โอ้พี่น้องเอ้ยแม่ค้าตำเอง
สวัสดีค่ะกินตำหุ่งเด้อจ้า
แม่ค้าตำเอง ไปซื้อมาแม่ พี่น้องเอ้ย
เงินมางานเดิน
มันอยู่นี่ออกปิดไปเอาน้ำไอ้แจงไป พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
อิ่มก่อนเด้อ
เอาแม่เจม
มาพี่เจมมา
แซ่บนัวอีหลี
ก็แม่กบแล้วบ้าง
พี่น้องเอ้ยใส่น้ำตาลวะเนี่ย
ไปหน่อยนึง
ใส่น้อยเดียวเลือดสูตรนี้นะมันแซ่บอ่ะ
เอาหัวหน้า เจ็บสม เอ้ยเฮียสมไร น้ำลายแตก
ก็คือบ่เอาแต่
ก็เบิร์นสามีจะมา
กินเก้าอี้พุ่นแม่ เออแม่แล้วมากินข้าว
เออแล้วมากินข้าวไหมแล้วหิวข้าวแล้วบอกเขาตำบักหุ่งให้กินไหม
มามาเอิ้นละมาเอิ้นละมา เอิ้นละมาเอิ้นละมา
มาดูแลเทคแคร์คนขับรถเจ้านี่
น้องอาร์ตสวัสดีครับ
ยังค่ะ
น้องอาร์ตอร่อยมาก เอิ้นแล้วมาเอิ้นแล้วมา
เอาอ่ะช่วยอยากกินตำบักหุ่ง โอ้ เออแล้วมาแล้วเคยกินแล้ว หัวหน้าบ้า ลืมเกิดแต่จะไปหาซื้อเกิดแต่
เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มา กินหยังมันกับว่าซวงคือสมดำเนาะ
เล่นวันที่13เล่นอยาก6 โมงแลงครับ6 โมงแลงฮอดประมาณเที่ยงคืนครับผม มามา
เอาอะไรมา โอ้ยจะมันเป่าเป็นมากินมากินจะบอกอะไร
พี่น้องคนรอมาแล้ว สวัสดีครับ มานี่เร็วมานี่เร็ว ทั้งสองคนมา
ไอ้นั่งพี่ก็ได้
รายงานตัวดีนะ
ไปนั่งคุณลงว่าเป็นไง
ทำเองพี่นี่ชัด มาถึงแล้วครับคนหล่อ มาถึงแล้วครับ น้องวิน ฮอตฮอดป่ะครับ ใครมาส่งเนี่ย
ขับรถมาครับผม
ขับรถมา น้องวินมา
ครับ
ต้น
มาหอดจะโดนแล้วครับหอดจะเป็นนั่ง
พี่น้องมาส่ง
แมนครับ
ครอบครัวมาส่งน่ารักมากทั้งของฝาก
ครอบครัวเลยครับ
มาเหมือนครอบครัวเลย ต่อไฟแล้วล่ะเตี๋ย
เดี๋ยว
ผู้ใดเป็นผู้ต่อ
ผมเนี่ย
ติดไป
ติดแล้ว
ติดแล้ว <laughs> เอาไป <coughs> ต้นข้าวกับน้องบินมาถึงแล้วกินตำบักหุ่งน้องบิน จะไปเบิ่งในครัว เอาเบิ่งในครัว <coughs> ขอบคุณน้ำดื่มครับขอบคุณน้ำดื่มจาก แม่สมพานนะครับแม่สมพานผักสดเป็นให้น้ำดื่มมาจะไปใส่เนี่ย
ไป เวียนเทียนก่อนมาแรง
โอ้ยเพิ่นเตรียมพร้อมสิไปเวียนเทียน ในครัว บอเมน ได้
นี่มากินเลย
ฮะ ได้หยังมาก็ได้หยังมาฝากกูบ่นี่
โอ้ได้พักครับ
ฮะ
หัวหน้าเพิ่นบ่ให้กินหมูครับ เพิ่นว่าน้ำหนักมันสิขึ้นครับ
<laughs> แล้วเอาผัก
ผมก็เลยเอาผักมา
มึงของฝากจากน้องเม่น ผักบุ้ง ทุเรียน
ทุเรียนน้ำสั่นครับปลูกเองครับพันนี้
<laughs> มักนาวบักข้อติเนี่ย
อันเห็ดเพาะครับ
หมูเห็ดเพาะพะนะ ตัวครับ ยืด แม่เอะ ผัด ผักบุ้ง ใส่หมูบ่
ใส่น้อยๆก็ถือกิน
เอาอันใส่อันน้ำมันหอยใส่
เดี๋ยวใส่เลย
อันนี้น้ำมันหอยอันขี้ตัวข่อยตัวนี้ เดี๋ยวซื้อมาไว้ให้ไหม เจ้าบ่หยอดน้ำติแม่
น้ำมันอยู่
เนี่ย เมนูวันนี้ผัดผักบุ้งนะครับจากแม่เอะอุไรวัน ตำแจ่วลวกผัก ขอบคุณครับ เบิ่งแนวของฝากจากน้องเม่นกับน้องต้นเข่า เบิ่งเนี่ย อันนี้เช่นอย่าง
สิแกงใส่
เบิ่งว่าแม่
ฮะ โอ้โหโอ้
ผัดผักบุ้งครับ
นี่ใส่อีก
แซ่บ
ว้าว ผัดผักบุ้งนี่ต้องกินร้อนๆ
สิไม่ได้กินค้าเต่าซะบ่ครับนอน
กินปะสัน
เอาแต่เกียบก็กินได้แต่ อันนี้กินแซ่บแซ่บ
โอ้ยยุงกัด ยุงมิดตัวใหญ่ๆ
ทำมาก ก็บ่มาสี
ใส่ผงชูรสเยอะๆหน่อยนะครับ
แล้ว
จะได้ซื้ออีกนี่
พี่การพี่การนั่งตรงไหนเช้า
อีกแล้ว ทุกคนน่ากินมาก
แต่ยังพี่กับเพื่อนเราจากกลุ่มแปด
เบาเลี้ยวนี่เนี่ย
เราออกไปดูสถานที่
อ๋อเหรอ
น้องไผ่
เดี๋ยวจะ
ไปได้
ไปเบิ่งรับครับ รับคอนวอยอยู่ครับ
ให้เขาพายัง
บอสครับ
มาส่งเขาไว้ซะมีล่ะ <laughs> สุขหัวหล่อ เอาเร็วๆเร็ว
ปลายฟ้าเวอร์ชันพี่เม่น
เดี๋ยวลุกอะไรไปกัน
จะไว้สมีลาปลายฟ้าให้เขาพายัง
มาเวอร์ชันกู
ไหลไหลตอนพา
เอาเร็ว
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา
โหดเอาทุกคนครับขออนุญาตลงไลน์นะครับสิได้ใส่โทรศัพท์สิได้ใส่โทรศัพท์ขออนุญาตลงไลน์นะครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อครับขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวมาไล่เบื้องไม่เดี๋ยวสิได้ใส่โทรศัพท์เนาะขออนุญาตลงไลน์นะครับบ๊ายบายอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ